ไม่มีทางที่โยมจะเป็นทาสกิเลสได้อาตมาบอกเลยปฏิจจสมุปบาทมันจะไม่ไหล มันจะไม่ไหลไปสู่อวิชชาตัณหาอุปาทาน มันก็จะเห็นแค่ระบบแค่ธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นอยู่ของมันอย่างนั้น ที่จริงพวกเรามันไปทุกข์กับเรื่องนอกๆหมด ที่จริงสิ่งเหล่านั้นก็เป็นอยู่ของมันอย่างนั้น ถ้าใจมันทำความเข้าใจแล้วมันก็ไม่ไหลไม่หลงไม่แช่ไม่จม กับสิ่งต่างๆที่มาสัมผัสสัมพันธ์ในอายตนะเนาะ นี่แหละเนาะก็เรียนรู้ในเรื่องเหล่านี้ ถ้าเราเรียนรู้เรียนรู้อายตนะแจ้งแล้วมันก็แจ้งทั้งหมดอะ มันไม่ได้ไป อะไรมากมายได้ตรงนี้แหละมันทำให้คนทุกข์ ความยึดมั่นถือมั่นเกิดขึ้นอีกก็ต่อ ก็ตรงผัสสะที่ไม่มีสตินี่เอง ผัสสะไม่มีสติสัมปชัญญะมันก็เกิดความรู้สึกว่าเป็นเราขึ้นมาพอเกิดความรู้สึกว่าเป็นเราขึ้นมาก็มีตัณหาพอมีตัณหาก็มีความยึดมั่นถือมั่นลงไปในสิ่งที่กำลังเห็น พระพุทธเจ้าท่านจึง สอนได้ง่ายมากเลยนะ ตาไม่ใช่ของเธอจมูกไม่ใช่ของเธอท่านชี้ลงไปตรงจุดเลยพอเราทำความรู้สึกอย่างนั้นตามแล้วโอ้โห มันมันอยู่ส่วนใครส่วนมันไปหมดเลยมันมันมันไม่ มาปะปนไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเขาเนาะ อ่าสาธุเนาะอ่า อ่าวัดป่าอัมพวันเนาะโอ้สาธุอ่าท่านครูบาเนาะอาจารย์ อ่าเสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเมื่อคืนนี้เนาะวันนี้จะล้างด้วยวันนี้ วันนี้จะล้าง มาฉันข้าวด้วยกันเด้อ ครูบาวัดอัมพวัน หาฉันข้าวด้วยกันพรุ่งนี้บิณฑบาตรอบรอบศาลาเนาะ ก็จะมีโรงทาน โรงทาน
คนคน
อ่าก็จะมีโรงทาน หลายโรงทานนะ อันอันเต้นอันนึงเฮาไปเฮาไปไว้ใส่พุ่นบ่
อันหลังอันนี้เพิ่นอันคุณแม่เพิ่นว่าสิใส่หม้องวางอาหารพระอาจารย์สิเอาไปในตู้อาหาร
บัง คือว่าเสียไว้ด้านข้างพุ่น
หาพูดก็สิได้หามไปพุ่นแล้วเพราะว่าอันนี้หามไปทางกินเห็ดนี่ซื้อว่า
บ่ เฮาหาหม่องไว้หรือเป็น
หาหาหมองไว้กับ
นี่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 ขวางไว้รถหม่องล่างจานนี่ แม่นบ่
หวยมองกันว่ากับเขาด้วยครับ
นั่นเด้วางกับข้าวอันหม่อง
ศาลาเลยผมไป
ข้างศาลาน่ะแหม มันจังบ่อันนี้
โอ้
มันบ่มีหม่องวางอัน เพิ่นว่าสิวางกำแพงนั่นล่ะ
นั่นก็ห่มมันไปทางนั้น
แม่นเฮาวางอันหม่องด้านในในรอบอันรั้วเฮาเลย
เอาวางทางนี้มันกระเดดเลยเจ้า
สิวางผม
เอาจังไดเฮาสิวางหม่องล้างถ้วยไปหั่นบ่คือจัง
คือสิไปวางทางหน้า
คือจังสิไปพุ่น เอา
เออ
ตามผู้ใช้งานเด้
เอาไว้มองล่างถ้วยก็ได้พอมันห้อนนี่ถ้วยมา
เออก็ดี เอามาหามโตะเอามาหามัน
บ่ว่าแต่ล้างถ้วยแล้วนั่งกินได้พร้อมนะเนาะ
ตะแคร่เด้เอามาหนึ่งหน่อ
อ่านั่งกินได้พร้อม
เออแต่เอาตะแคร่มาพร้อม
ผู้ใดคือว่ากำลังเนี่ยผู้ใดคือว่าบ่กำลังอย่าเข้ามาเด้อเด้อหันไปหาหมออีกยาก
บ่มีกำลังตัว ได้บ่เอากันเด้อบ่เอาเด้อ
ฮะ
โอ้นี้มีงานเลยโอ้พรุ่งนี้ถวายศาลาเนาะ
ถามผู้ชายมากมันจังหาม หาคนเขานั่นลงมาก่อนจังหามเขาจัดตัวถาม
ถวายศาลา อ่าพรุ่งนี้ถวายศาลา
อันอย่าหาทางออกเด้อ
แจ้งไว้ก่อนเลย
ถวายศาลา
ผู้ใดคือว่ากำลังบ่พออย่าเลย
อ่าลงทานลงทาน
มันบ่ได้นะในฐาน
เอาเอามาหามานี่นะมาจัดนี่ก่อน
อ่ามามาลงแล้วลงทาน
ใส่หามไปใส่
มาจัดอันนี้ก่อน
ห้องเย็นโอเล่ปลาทะเล
หา ฮะ
เจรตา
เอาติดกันบ่
เออ
ลูกศิษย์วัดประชานิยมนะ
เอานี่นี่เอาติดกันเลย
อ่าให้พอแก้สนะ
เอาจัดไหมจัดไหมเออ
แล้ว
ติดเลยบ่ติดเลยแม่นบ่ บ่เอา
บอกแล้วเอาติดกันเลยเอาติดกันเลย
อาจารย์ป้างท่านได้มาร่วมงานไหมไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าท่านจะมาหรือเปล่านะ
เอาสิกเอาสิกมาพี่
แต่ก็ไม่มีเบอร์ที่จะไปติดต่อท่านเนาะ
มันติดอันเสาเส้นแล้วค่ะ
ตัวขังมันบ่เจ็บนะ
มันคิดเขาเลย
โอ้คนละโตเลย
เออได้อยู่หรอก ได้อยู่หรอก
คนละโตเลยเลยมันยอม
พรุ่งนี้เราจะได้บิณฑบาตรอบศาลา
จัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาออก มันติดคาเฮาดิมันคาเสาแล้วมัน มันคาเสาแล้วมัน
คุณคุณไม่ใช่เอาคุณ
บ่ได้แหละ
โอ้ยสิไปซื้อเก้าอี้ใหม่อยู่จักหน่อย
วางได้อยู่
มันเป็นเดือน
เก้าอี้
มันจะเป็นดับอยู่แล้ว
เก้าอี้มันต้องซื้อรุ่นนี้มันมันยังบ่แตกง่ายเนาะยายวุ่น
มองได้มันเป็นเรื่องดับ
ตัวละสองร้อย
ตัวนี้แน่นดีอยู่
ตัวเพิ่นถวายน่ะมัน มันนั่งสองเทื่อก็แตกแล้วเนาะ นี่นี่นี่อารมณ์เดชนี่นั่งสองเทื่อแตก ห้าสิบบาทนั่น
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูด
มันก็เนื้อมันต่างกัน
พูดครับ
แต่ว่าก็พอใส่อยู่
พูดสร้าง มามา สร้างให้เราจัด นักว่าไรไรเดี๋ยวนี้เอา
อ่ะตัวนี้จิ้มเกิดตั้งเยอะอยู่ตัวนี้หาเนี่ยมัน
ก็เลย ก็ยกมือขาดยอมเลย สร้างสร้างไม่
อันนี้เป็นโซนด้านนอกของวัดเราเด้ ถ้าใครไม่เคยมาเนาะ มันมี สองจากเดินจากตรงนี้ไปสามร้อยเมตรก็จะถึงด้านใน สามร้อยเมตร สี่สิบกว่าไร่เนาะ ที่วัดเรา โอ้ยไม้กวาดนี่มันต้องเอ็ดมันต้องเอ็ดแนวตั้งแล้วเนี่ยในครูบาเพิ่นเสื่อมแนวตั้งให้ พวกสีอันนั้นเอาไว้ข้างหลังเบิดเลยก็ได้ บาทหัวท่านได้เอาไปไว้อยู่ เอาล่างเลยล่างเลยอนุญาตให้ขึ้นได้เพราะว่ามันยังไม่ ถวายหรอก ถ้าถวายแก่สงฆ์แล้ว ก็แย่ขึ้น เอาไปไว้ข้างหลังก่อนก่อน เพิ่นบ่ให้คัดบ่ อ๋อถูเอาถูผ่านๆเลยสิ ผู้ใดคือยายนวมแท้นี่ เขามาเบิ่งไล่ ไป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 สีดใส่ปลั๊กงะปลั๊กไฟหักไปดิ
ใส่หลายแล้วมันถึง แม่ที่รู้เดี๋ยวก็จะชี้นี่หรอก ว่าว่ายังใส่หลาย
หมอไม่หลายหรอใส่หลายไม่ได้มื่นแล้ว
อันอันเต้นอีกอันหนึ่งเฮาไปไว้ข้างหลังบ่คือไว้นี่ปะ
เป็น
นี่ เอาไว้หม่องเขาเจ้าล้างถ้วยนี่บ่
พ่อมาทำโรงงานกัน
โอ้ ลงทานก็สิบ่พออยู่บ่
เก็บอีก
บ่พอก็เบียดกันเอาฮะ
ข้างนอกเก็บอีกแล้วเก็บแล้วมันสิบ่แล้ว บ่บ่เก็บก็ได้แล้วงานเราจะไม่เห็น
เออ
มันสิบ่แล้วมันสิ
มันสิบ่แล้วมันสิเคิกอันอื่น
ล่างขึ้น
จากนั้นเฮาก็เตรียมอาสนะสงฆ์ ตกลงได้หม่องไว้ไปคือสิเอาไปไว้พุ่นเต้นคือสิต่อกันไปหั่น บ่ เอาเอานี่บ่
เอาไปหมุนล่างจามซะ
อันอันเวียงเวียงเวียง ขึ้นนี่ให้
ครับ
ให้ครอบมองล่างจานหน่อยเดียวก็พอแล้ว ห้าห้าห้องได้นั่งกินอยู่นี่ไหม
ครับ เอาเอามาพี่เอามาดิ เงี้ยว
พุ่งแงแค่ไหน
มาใช้มาหามตีก่อนจะหามเต้นก่อนนี่
หามาก่อนใส่
หามเต้น
อันโดน หัวมุมนั่นก็เอาย่างเหนือโต๊ะ
ไม่บ่ได้เลย ฮะ
ไปใช่ครับ
เอาบ่ได้เห็นบ่
เอาได้กวงบ่
มาเข้ามา
พูดเอาไป
ถ้าว่ากำลังบ่พอ
เฮาเฮาเอาไป
โยกเข้าไป
นี่หลวงพ่อนี่มาเลยดิ
อย่าพอ
กำลังข่อยบ่พอข่อยบ้านขาเต้นลงอยู่ ครบอยู่บ่ครบแล้วบ่
ถูกแล้ว
หมุนไปทางไหนก่อน
พี่หมุนทางพี่
ไปที่นี่แล้วก็
ทางนั้นใต้มันก็วีทางพี่
โต๊ะ
โดนน้ำหนักการสุดน้ำหนัก
สังกะสีด้วยครับ
เสียลงมาทำนี่ผม
นั่นปีนปีน
เอาไปทางพุ่น
หมุนหมุน หมุนไปสิ
เดินหนาอีก ลุงโพเดินหนาอีกของเราคน เยอะ เอา
โอ้โอ้
เตะเลย
เอาได้การแล้ว ได้การแล้ว ได้การบ่ เอ้ยอย่าเอาออกสักวันนะสังกะสีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจิดออก สูดออก
เอาห้องเด้อลงตัว
สีล้อคนเตะเนี่ยเอาเอายับไปอีก แล้วใส่ เออพอ นี่ละห้องหาตัว
ห้องห้องเดี๋ยว ห้องมัน เข้าเจ้าขามสี เดี๋ยวข้างเนี่ย
เออในการแล้วบัด นี่เอาก็เอาแต่แค่มันนะตั้งจักสองอันเนาะ
มันยังพี่น้อง เอาโอ้ยนึกโอ้ยใส่หาถูก เอา
โอ้ยก็เอาอันใหญ่นี่
แค่ใหญ่นี่หลวงพ่อ
<laughs> คนไปซูนก็ล่ม เตรียมลงทานแล้ว มันออกมันมันมันเป็นสะอาดปะ เริ่มเริ่มทยอยออกมาแล้วเนาะ อ่าพนักงาน ทั้งแม่ชีทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ ตรงนี้ ช่วยกันหน่อย ทยอยกันออกมา นี่แหละเนาะความสุข ของอ่าคนบ้านนอกเนาะ ได้ช่วยงานวัด ปัดกวาดเช็ดถูคนละไม้คนละมือ ที่วัดอาตมาค่อนข้างมีความสามัคคีกันนะโยม มีความสามัคคีกันไม่ทะเลาะกันนะอยู่เยอะๆ <laughs> ไม่มีทะเลาะกันนะ เพราะทะเลาะไม่ได้เจ้าอาวาสโหด <laughs>
แม่จ๋า แม่จ๋าขอคนนึง ขอคนนึงมา น้ำเดี๋ยวให้แม่พรฉีดคนเดียวพอค่ะแม่ ให้แม่พรฉีดคนเดียวพอล้างเลยค่ะล้างเลยค่ะ
ไม่ถูเฮาอยู่ข้าง นอก เจ้าอ้วนก็มาเจ้าอ้วนก็มา นี่เห็นไหมเจ้าอ้วน เจ้าอ้วนก็มา ดีใจเลยเจ้าอ้วน
คุณยายจะล้างจะทำความสะอาดบ้านเหรอจ๊ะ คุณแม่อย่าเดินเข้ามาเด้อมันลื่นเด้อมันลื่น
เออเก้าอี้นั่งอยู่หุ่นเลย
แม่อันตรายลง
ห้วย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 หมอนี่มาแต่ไสวะ เอ้ยหมอนี่ บ่เห็นกันอีกโอ้ยบ่เห็นกันอีกไอ้หมอนี่ โอ้ยหมอนี่มา มาจังใดวะมาจังใดวะหมอนี่มาจังใดวะ มาจังใดวะหมอนี่มาจังใดวะ หมอนี่มาจังใดวะโอ้เอ้ยดีใจเถอะ คืออ้วนแท้โอ้มือเดียวอ้วนปานกับบุ๋ง โอ้ย ใส่มันลื่นมันบ่ลื่นอะไรนะ เบิ่ง บ่ลื่นซ้ำซ้ำเงากระเบื้องเงาถือสไลด์บ่ได้เด้ แนวแนวเสด็จน้ำเขาบ่ได้เอามาเนาะ แนวรีดน้ำนะ เบิ่งปลั๊กไฟเด้ออย่าสีใส่ปลั๊ก
ไม่รู้ไม่ใช่ไม่รู้เลยที่ปาก ปากน้ำหรอก
ข้างหลังก็ถูให้แล้วข้างหลัง ข้างหลังเศษเหล็กเล็กๆมันยังเยอะอยู่
มันพ่ออยู่ในที่เท่านั้น เอาเนี่ย เอาเนี่ย พ่ออยู่เนาะ
น้ำสันไล ส่วนมากก็จะอีหยังอันนี้ไหมสิ มันคือเหลืองเหลือง ห่วย คือไป อะไรถุงเงินขึ้นรถเลยบ่
อันเฮ้ยฉีดน้ำมาพี่ก็นะเฮ้ยเฮ้ย
พรมน้ำแบบ โอ้ยออกอยู่น้ำ เออน้ำน้ำไม่กวด น้ำไม่กวดน้ำไม่กวด ถุงขยะเฮาลงมาบ่เหรอ โอ้ เอาไปเสร็จแล้วบ่ตะล่ะ ให้แม่ชีล้างไว้ก่อนกระโถน เฮาเอาไว้นี่ประจำเลยก็ได้กระโถน นี่ละ อ่า
ไอ้ที่พ่อน เอาสายยางไว้เลย เอาสายยางไว้
เป็นตะมวนเถอะเนาะ โอ้ จ้าลอยอุบลทักทายครับผมอาสาธุอ่า จอยอุบล จอย อ้าวเดี๋ยวเปลี่ยนช่องก่อนเด้อเปลี่ยนช่องก่อนไปช่อง เฟซบุ๊ก ก่อนเด้อ อ่าแสงธรรมอ่างเสือนอน